นายฮุนเซนพาประเทศเข้าสู่หายนะเป็นผู้นำประเทศเดียวที่สื่อสารกับประชาชนในที่สาธารณะไม่ได้เพราะอันตรายช่วงนี้อาจจะโดนสไนเปอร์ยิงหรืออาจจะโดน CIA เก็บหรืออาจจะโดนหิ้วปีกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จึงสื่อสารกับประชาชนโดยการผ่าน Facebook ของตัวเองบอกว่าวันนี้ข้าพเจ้าในฐานะผู้นำของเขมรยอมรับตรงๆว่าทำใจไม่ได้ที่ประชาชนของเราต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือของทหารเสียม จึงขอให้พี่น้องประชาชนคนขเขมรทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องบุรณภาพแห่งดินแดนของพวกเราบรรพบุรุษพวกเราไอ้คนขเขมรว่รานั่งกำลังดา่าหุนเซนอยู่ดีอะอ่ะนี่เขาลบกันแล้วเหรอไปพวกเราด่าเสียมต่อคือฮุนเซนใช้วิธีการแบบนี้ทุกยุคทุกสมัยเพราะฮุนเซนเขารู้นี่ว่าคนขเขมรมันง,ง่แล้ววันนี้เนี่ยพอเกาหลีนําเสนอเรื่องนี้ ประกอบกับไอ้ทัพมอกว่ามึงรีบหนีนะไม่งั้นเดี๋ยวประเทศอื่นเขาเข้าไปล็อกมึงเข้าเนี่ยลำบากนะไอ้ฮุนเซนเลยเขียนวันนี้สดๆเอาไปดูเฟซบุ๊กมันมันประกาศในนั้นเลยว่ามันจะไม่ยินยอมให้กองกําลังของประเทศใดๆเข้ามาลุกรานในประเทศของมันอีกต่อไปมันพร้อมสู้ตายนั่นหมายความว่าอย่างไงครับหมายความว่าฮุนเซนไม่รู้จะไปไหนไงจะไปดูใบก็แม่งเสียดายอำนาจที่ตัวเองสร้างมาอยู่ตรงนี้ฮุนเซนอยากจะ คุณเซนเนี่ยมันตอกเสาเข็มลงลึกไปมากแล้วการที่จะขุดขึ้นมามันใช้เวลาแล้วก็มีความเสี่ยงสูงถามว่าวันนี้ไอ้หุนมาลีนี่ยังอยู่ในขเขมรไหมนะครับไอ้หุนตัวไอหุนมาลีเองก็ไม่ได้อยู่ในขเขมรวันนี้คนครอบครัวตระกูลหุนไม่มีแม้แต่ตัวเดียวยกเว้นนายหุนเซนที่ยังอยู่ในขเขมรอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันดีคืนดีขึ้นมาถ้าเราไม่หยุดจีนไม่ห้ามเวียดนามส่งเสริม ลาวนี่ล้วนลาวนี่ล้างขอปืนใหญ่รอเราตีเข้าไปเรื่อยๆอย่างที่บอกแล้วครับคุณเซนมันกลัวมันเลยเปลี่ยนแผนการลบวันนี้ขมรเปลี่ยนยุทธวิธีในการลบในยุทธการครั้งที่สองนี้คุณเซนแบ่งกองกําลังรถบีเอ็มออกเป็นสองหน่วยหน่วยแรกเนี่ยไปจอดประจําการตามจุดต่างๆที่หมายเดิมแล้วก็ที่แล้วก็สลับบิงกลับไปที่หมายใหม่ แล้วก็ยิงซ้อนที่หใหม่ใหม่แล้ววิ่งกลับมาที่ใหม่คือยิงสลับพยานกะหลอกเราไงแต่มันไม่รู้หรอกว่าปืนใหญ่เราเนี่ยล็อกมันได้วันนี้บ m เอ็มยี่เบตมันขนาดจอดอยู่ใต้ถุนตึกยังโดนระเบิดตายคุณคิดดูเนี่ยขนาดหลบอยู่ใต้ถุนตึกนะระเบิดเราแม่งลงไปปุ๊บอี๊ตุ้มม,มันไม่ได้ยิงกันอย่างนี้นะลูกกระสุนปืนใหญ่เรามันมีตา ก็กาหนดเป้าไว้แล้วว่ารถมึงอยู่ตรงนี้มึงไม่จําเป็นต้องยิงเลยแค่เครื่องบิน F16 บินโฉบไปแล้วส่งแผนที่เข้าไปเนี่ยเขาจะเห็นหมดแล้วหุนเซนมันก็เปลี่ยนยุทธวิธีในการยิงใหม่มันเข้าใจว่า F16 เราตาบอดในตอนกลางคืนเอาแน่นอนแล้วครับ F16 เราอาจจะตาบอดในตอนกลางคืนจริงถึงแม้ว่าจะมีอินฟาเรดที่หน้ากระจกแล้วก็ที่หมวกใช่ครับ F16 อาจจะตาบอด เวลาคุณไม่ได้ยิงอะไรออกมาความร้อนมันไม่เห็นอันนี้ใช่ไอ้ฮุนเซนมันก็เลยรู้ไงว่าอ๋อถ้าเรายิง b ีเ1็กลางคืนเนี่ยไอเอฟสิบก็ถล่มเราไม่ได้ซีสบายละทีนี้เมียงประเมียงประประอุตุประบีเอ็มี่สบเอ็ดกับประอุตุกัปรันตราการกรครื้นปรอตุ้เสียมรเอฟที่กอ่ปรอุกอุันมันก็แปลว่าเฮ้ยฮัลโหลพวกเราอย่าลืมนะมึงอย่าเพิ่งมายิงตอนนี้ ยิงยิงหยุดแล้วรีบเก็บรีบย้ายเสร็จปุ๊บปุ๊ปั๊บกลางคืนมึงตั้งที่ลานมึงยิงแม่งกลางคืนเลยพอเอฟสิ f หกมันตาบอดพอมึงยิงที่ดูมันใช้เวลาประมาณ10นาทีในการยิงอ่ะสี่ร่องสีกระป๋อเนี่ยยิงปประมาณ10นาทีแต่ f 1ฟไอเอฟสเรากว่าจะบินมาเห็นก็ประมาณก็1สนาทีมันหายไปแล้ว มันจับความร้อนไม่ได้เพราะเอฟสิบหกมันตาบอดแต่แม่งลืมไงไอหุ้นเซนมันลืมที่มันลืมเนี่ยมันลืมว่าบ้านเรามีกิ๊บเพนมันมีกิ๊บเพนกิ๊บเพนคืออะไรกิ๊บเพนแม่งเหมือนนกโรดลันเนอร์มีมิเคยดูไหมมีใครเคยดูนกโรสลัโรดลันเนอร์ไหมกับไหมาป่าแม่งวิ่งไล่กันแหละติมเมีิมิิไอหมาป่าแม่งก็จะรุ่งตกใจแล้วแม่งก็ไล่นกลันโรดลันเนอร์เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะความเร็วแม่งเร็วกว่าหมากนะ วิ่งวิง่งอยู่ปุ๊บมันนึกจะเลี้ยวซ้ายแม่งเลี้ยวเลยไอหมานี่แม่งวิ่งหัวทิ่มจนกําแพงแล้วเวลาได้ได้หมาตะปบปุ๊บแม่งบินขึ้นฟ้าเลยเนี่ยไอนอกนลันเนอร์เนี่แสกคลิปหายเลยอะนะครับมันลืมไปว่าเรามีคลิปเพนคลิปเพนเนี่ยแม่งเป็นดวงตาเทพเจ้าเพราะมันมีระบบ ISECER ก็ไม่รู้อะที่ติดอยู่หน้าเครื่องบินะนะกลางคืนมึงไม่ต้องยิงมันจับได้ มันจับได้แค่มันบินขึ้นไปปุ๊บเนีมันเก็บล้อจะหมดเกียร์อัพแม่งเก็บล้อตึงปุ๊บเปิดเลยดาปับ๊บสามร้อยกิโลอสามร้อยกิโลเอาง่ายๆนะจากประจวบปองบินประจวบเนี่นะแม่งบินมาถึงกรุงเทพนะไอ้บินมาถึงสระบุรีก็พอไม่ต้องถึงโคราชน,นะ เอาสระบุรีเนี่ยคุณคิดดู300กิโลเมตรบนฟ้ากับ300กิโลเมตรบนดินมันไม่เหมือนกันนะไอ้3 0 0กิโลเมตรบนดินคุณต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่300บนท้องฟ้าเนี่ยแม่งสาดลงไปหมดเลยแล้วมันเห็นเนี่ยร8อองศาเกือบจะ360มันเห็นหมดเลยกลางคืนนะและที่จำที่ผมเล่ามาฟังได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันคุยข้ามสายพัน์กันไม่ได้ระหว่างอะไรครับ ยุโรปกับอเมริกา F16 เนี่ยมันรับข้อมูลจากกิ i p เพนไม่ได้แล้วกิ๊ p เพก็ไม่สามารถรับข้อมูลจาก F16 ได้แต่แม่งพอเจออะไรฮะเจอเสียงเข้าไปเป็นไงราชาราชากอปไม่รู้ไปอัปเดตซอฟ์แวร์อีท่าไหนสองตัวนี้แม่งเสือคุยกันรู้เรื่องก็ที่ผ่านมาบินกลางคืนกันแล้วไปถล่มโดนตหารคขมรตายหายแล้วนั่นแหละครับที่จุดยุทธศาสตร์ทางตหารจุดจุดที่ตั้งไออาวุธของเขมรเนี่ยนะะ เนี่ยกิ๊บเพน้นแม่งบินไปบินไปเลยแม่งบินกลับเลยไม่ต้องทิ้งระเบิดเลยบินไปบินกลับแม่งโยนข้อมูลหมดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บป๊บเอฟสิบหกับข้อมูลล็อกเป้าเสร็จแม่งยิงเลยก็ตายหากันหมดเ่ยขนาดบีเอ็มยี่สิบเอ็ดที่ซ่อนใต้ตึกตอนเช้าไม่ได้ยิงเลยนะกำลังล้างรถกันอยู่ดีระเบิดมา่างไหไม่รู้ตายกันยกลังก็บอกแล้วไงบอกมึงอย่าดูถูกกิ๊บเพน่นนะไอ้หาเนี่ยมันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนตายอ่ะกูบอกให้ คนเขมรมันไม่ได้เรียนหนังสือมามากมายก่ยกองไอ้ส่วนที่ไปไปอยู่เมืองนอกมันส่วนน้อยเขาไม่แคร์ไอ้สมรังสีเนี่ยเขาไม่แคร์เลยคุณรู้ไหมทําไมเขาถึงไม่แคร์คนผู้ที่อยู่เมืองนอกเขาไม่สนเสียงเลยและเขาไม่สนสมรังสีด้วยเพราะสมรังสีอยู่ต่างประเทศนานแล้วอยู่ที่ฝรั่งเศสไปขายไปขายฝันให้ฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ไม่เล่นด้วยเพราะฝรั่งเศสบอกกูไม่ต้องคบใครกูค,คบไอ้ฮุนเซนคนเดียวพอ ทุกวันนี้ฝรั่งเศสอยากได้อะไรกูคบไอ้ฮุนเซนกูขอไอ้ฮุนเซนคนเดียวพอเออท่านั้นเองเหมือนจีนน่ะจีนบอกเรื่องของมึงมึงจะไปทําอะไรเรื่องมึงแต่กูขอกูต้องได้ก็จบจีนก็เลยสนับสนุนฮุนเซนและไอ้ฮุนเซนเนี่ยถือตัวจีนมานานแล้วถือตัวจีนหลังจากที่เวียดนามพ้นประเทศไปมันรู้ทันทีเลยว่าเวียดนามคุ้มครองมันไม่ได้เพราะมันโดนเสียมมันโดนกองทัพเวียดนามเนี่ยโดนเราไล่นะฮะ โดนเราไล่ในหน่วยแปดสามแปดเนี่ยเป็นคนไล่ออกไปคุณคิดดูกําลังเวียดนามตอนนั้นอะเรือนแสนนะแต่หน่วยเราเนี่ยของกองทัพบ,บ้านเราเนี่ยพากันไปไล่ออกไอฮุนเซนมันก็รู้ทันทีเลยว่ากูไม่มีความหมายเพราะเวียดนามตอนนั้นส่งเสริมอะไรครับเวียดนามตอนนั้นส่งเสริมเฮงสัมลินเพราะเฮงสัมลิน่ะเป็นสายแหละเป็นคอมสายโซเวียตแต่ ทีนี้เวียดนามมันรู้ว่าไอ้ฮุนเซนมันไม่ใช่สายโซเวียตไอ้ฮุนเซนมันสายจีนจา๋านะครับไอ,อ้อะไรมันก็ไอ้อะก็คุยแต่จีนพูดแต่เรื่องจีนนโยบายจีนมันก็เป็นอย่างนี้นะไอ้เวียดนามก็เลยไม่ส่งเสริมสุดท้ายมันก็ไปกระทืบไอ้เฮงสมรินสะเกือบตายเลยเฮงสัมรินก็ต้องหนีอยู่ไม่ได้โดยใช้มือจีนเข้ามายุ่งเห็นไหมครับแล้วก็สถาปนาตัวเองไอ้เกาะฟูกัวะเนี่ยที่เราให้ฟังเนี่ย ในหลายในหลายในหลายพื้นที่ในหลายๆข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นของอะไรฮะเป็นของเวียดนามจริงๆไม่ใช่ครับมันมีหลักฐานอยู่ในคลิป y t u t u นะครับที่เป็นภาษาเวียดนามเองเนี่ยเขายังบอกอยู่เลยว่าวันนั้นวันที่นายฮุนเซนไปเซ็นยกมอบเกาะฟูกัวให้ เพื่อแลกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเพราะตอนนั้นเวียดนามจะไม่เอาฮุนเซนเท่านั้นเองนะครับมันก็มีอยู่อย่างนี้และนี่คือเล่าปูพื้นให้ฟังก่อนนะครับว่าทําไมฮุนเซนกับจีนถึงได้สนิทกัน,ถ,น,กนถึงได้ส่งเสริมกันเพราะฮุนเซนแม่งมอบแผ่นดินให้จีนดูแลแต่กูขอเง,งินหุญนมาเน็ตก็ถูกส่งไปเรียนนะครับการการที่หุนมาเน็ตถูกส่งไปเรียนเนี่ยโดยวิธีคิดของฮุนเซนก็มองว่า อนาคตจะต้องพึ่งภาษาัฐบ้างแต่พอนายฮุนเซนแก่ตัวลงความคิดเหล่านี้มันก็หมดไปเพราะว่าผลคือไอ้ฮุนเซนเป็นคนใจร้อนทุกโต๊ะต้องได้เดี๋ยวนั้นเกี่ยวกาดต้องได้เดี๋ยวนั้นแต่การดาเนินนโยบายต่างประเทศของคุณมาเน็่มันเป็นพวกสโลบัตไงสโลบัตชัวมันช้าแต่มันชัว แต่ทีนี้หุ้นเซนมันไม่พอใจนะครับมันมองไม่เห็นว่าประโยชน์ที่ทําจะมาช่วยอะไรมันได้มันมองไม่เห็นประโยชน์ที่อเมริกาจะมาอุ้มมันเพราะมันไปดีวกับอเมริกามันส่งสารตรงๆไปถึงจ่าทําจ่าทําก็ไม่มีอาการตอบสนองฉะนั้นมันก็คิดอยู่ในใจว่าไถ่ทําแม่งเล่นกูละและยิ่งอเมริกาแม่งมายึดบริแม่งมายึดเงินบริษัทฮุยวันกรุ๊ปนะครับยึดเงินบริษัทปรินกรุ๊ปนะแม่งมาเล่นเส้นทางการเงินของญาติๆกูหมดเลยไอ้ทา ไอ้ไอ้ฮุนเซนก็คิดว่าเอานะไม้สุดท้ายละกูประกาศตัวเป็นท่านมึงเลยก็แล้วกันพอไอ้หุนเซนประกาศตัวยอมเป็นทานของสารัสสารัฐบอกไม่เกี่ยวเรื่องมึงมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงไม่ต้องเอารูปกูขึ้นเลยก็ได้เพราะกูจะเอาเงินของมึงเพราะต้องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าขเขมรมันไม่เหลือทรัพยากรธรรมชาติแนละ้วทุกอย่างมีเจ้าของหมดแล้วมีทางเดียวก็คือธุรกิจมึงเนี่ยแหละกูเลยรวบแม่งมาหมดเลยจบเลย แจ้งเวอร์แบงค์ให้รอกบัญชีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรุ่นเป็นคลิปตรงคลิปโตตอนนี้แม่งโดนพวกไอ้ FBICA ลวกเกี้ยงไอ้ฮุนเซนก็เลยรู้ตัวไงครับว่ากูอยู่อเมริกาไม่ได้อเมริกาแม่งเล่นกูแล้วจึงหันมาซบจีนพอหันมาซบจีนไม่เพียงไม่ขี่วันเองนะครับเท่าที่ทราบข่าวเขาบอกว่าเขาจะจับไอ้ลูกชายคนโตมันคือไอ้ฮุนมาเน็ตเอามาสังเวยเอามาลงโทษ สังเวยโชจีนเหมือนสมัยอะไรครับเหมือนสมัยหน้าองโนโนนะเหมือนสมัยหน้าองโนโนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินสถาปนาให้เป็นกษัตริย์คองคเขมรเนี่ยแล้วจูจูเนี่ยนะครับพวกเหล่าบรรดาพญาต้าองคโนนทั้งหลายก็จับหน้าองโนนไปสังเวยต่อหน้าแม่ทัพเหนียนของประเทศอังนำในสมัยนั้นเอาจับไปทวงน้ําแล้วก็ตายอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็สถาปนาอะไรครับตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์สถาปนาตัวเองตอนนั้นตอนนั้นพระเจ้าตากก็ไม่พอใจ พอไปฆ่ากษัตริย์ที่พระเจ้าตากทรงสถาปนาเราก็เลยเป็นไงครับวางข้าวชามช้อนเสร็จบุกตีเรียบร้อยก็จบไปก็เราก็ถึงคุยกับอังน้ำไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายนะครับดันไปมีเรื่องในเมืองหลวงอีกพระเจ้าตากก็ต้องกลับเมืองหลวงอีกก็ยังคุยกันไม่จบแต่มันมาจบในสมัยรัตนะโกสินทร์มันมาจบในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาจบตรงที่ว่าอังน้ำก็ว่าของอังน้ำไปเราของเราตรงนี้พระตะบองเสียมราชนะครับแล้วก็ สีโสพลนะครับประจัทนทคีรีเขตเกาะองนั่นเป็นของเราส่วนที่เหลืออยู่เป็นของเวียดนามเราก็เลยไม่ได้ทะเลาะกับอังนำํำจากนั้นมาเราไม่มีปัญหากับอังนํำเลยจนกระทั่งเขาเปลี่ยนมาเป็นประเทศเวียดนามน่าจะเปลี่ยนในสมัยในสมัยก่อนแลวน่าจะเป็นสมัยร,รัชกาลที่สองหรือที่สามเนี่ยจึงเปลี่ยนชื่อเป็นเวียดนามอะไรประมาณนั้นน่ะนะเท่าที่ผมดูประวัติศาสตร์มาซึ่งมันจะตรงหรือไม่ตรงอันนี้ผม ต้องขออภัยนะแต่ผมดูมาเป็นอย่างนั้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเรากลับกันอะไรกันทุกอย่างก็จบทุกคนทุกอย่างจบปุ๊บแทนที่มันจะเรียบร้อยอยูอย่กันอยู่มาอยู่ใครอยู่มันแม่งเสือไปเรียกอะไรครับไปเรียกฝรั่งเศสเข้ามาจริงๆฝรั่งเศสก็ไม่ได้มองเขมรนะไม่ได้มองเพราะเว,วียดนามมันบังอยู่ไงเวียดนามมันบังอยู่ลาวมันบังอยู่ไอเ้เขมรก็คือกระจุกเดียวสมัยขอมเขามองว่าตรงนั้นมันเป็นของเราเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเขาจะข่าไปข้างล่าง เือไปกวากมือเรียกพอเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ฝรั่งเศสก็มาหลังจากนั้นมามันก็ฆ่ากันเองอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งไอ้ฮุนเซนจะใช้วิธีเดียวกับณองคโนนในสมัยนั้นคือจะจับลูกชายตัวเองมาสังเวยแต่คุยกับจีนว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวนายกเดี๋ยวผมจะเรียกไอ้กลับมากลับมาเสร็จปุ๊บผมจะ ปลดแม่งออกจากนายกรัฐมนตรีให้มันไปเป็นรองประาธานวุฒิสภาไม่มีอำนาจอะไรเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลูกชายผมแท้ๆขึ้นมาเป็นคือไอ้ไอุ้นมาลีเนี่ยไอ้หัวลนะ้านน่ะไอ้ขุนช้างอนะนั่นนะ่ะมันขุนช้างจริงๆนะครับ อย่าหาว่าผมหยาบคายนะพี่น้องนะพี่สาวมันเปิดบริษัทอีฮุนลานีเนี่ยเมียฮุนเซนชื่อบุลลานีนะฟังดีๆนะเมียเมียฮุนเซนชื่อบุลลานีแต่ลูกสาวคนโตเนี่ยที่ติดอีบุลลานีมาเนี่ยชื่อฮุนฮุนลานีจากฮุนกับบุะบุญเมียนะครับไอพี่สาวคนโตเนี่ยไอฮุนลานีเนี่ยเปิดสำนักข่าวคาแม่ทามและเป็นเจ้าของสื่ออีก34ี่ที่ที่แม่งจับนักข่าวหญิงข่มขืนหมด ถ้าพูดแบบหยาบคายหยาบคายนะประธานโทษนะขอโทษจริงๆไม่อยากหยาบนะแม่งจับเขาหมดนะจนพี่สาวมันเนี่ยบอกมึงเลิกได้แล้วนะมึงอย่าเข้ามาบริษัทกูไอไอฮุนมาลีก็เลยไม่เคยได้ไปเหยียบที่บริษัทพี่สาวอีกนับจากนั้นมาคือผู้หญิงแม่งท้องท้องแล้วมันทํางานไม่ได้พี่เจอใครใหม่ใครมาปุ๊บแม่งจับลากเข้าไปสวัสดจ๊กกันหมดเลยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอ่ะก็จะสังเวยไง จับไอ้หุนมาเน็ตเนี่ยมานั่งโต๊ะแล้วก็บอกขอลาออกครับเนื่องจากว่าข้าพเจ้าไม่มีความสามารถเลยจะเอาไอ้ไอ้หุนมาลีเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกเพราะไอ้หุนมาลีนี่มันเป็นหัวหน้าแก๊งแท็กซี่มันเป็นหัวหน้าแก๊งแท็กซี่ที่มันใส่เสื้อสีฟ้าฟ้านะนะั่นน่ะเป็นเยาวชนสัมพันธ์คือเป็นคนคุมกองกำลังเลสกาดเหมือนจีน แต่ของจีนเนี่ยเขาสีแดงแต่ของมันสีฟ้ามันสร้างองค์กรเยาวชนขึ้นมาจนกระทั่งมันบังคับคุณครูเป็นด้วยคุณครูต้องสวมเครื่องแบบสีฟ้าด้วยไอ้กูไปเขมรที่ก็มองงงโอ้ทำไมประเทศนี้มันคนขับแท็กซี่เยอะกังวะจริงๆไม่ใช่ครับจริงๆอะมันเป็นเครื่องแบบของของกลุ่มของมันแล้วมันก็มีพื้นฐานโดยมีเยาวชนเป็นพื้นมันก็มั่นใจว่าถ้าจีนเอาด้วยมันก็จะเรียกไอ้ฮุนมาเน็่กลับมา วันนี้หลายสำนักงานข่าวหลายสำนักข่าวบอกว่าหุนม,มาเน็ตหลบหลังพ่อหลบหลังพ่อไม่หลบครับพ่อไล่ไปอยู่ที่อื่นนานแล้วไล่ไปอยู่ที่อื่นมาเกือบจะเดือนมึงแล้วนึงและทีมจะเรียกกลับมาสังเวยอ,อยู่เนี่ยเอามาบูชายันความผิดพลาดของตัวเองโดยอาศัยชีวิตลูกไอคนละยมหมาอย่างนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งลูกมันจะจะฆ่าได้เลยคุณคิดดูเนี่ยไปแปลกใจอะไรกับการที่มันจะฆ่าคนของมันเองมันจะฆ่าคนไทยแต่พระเอจีนไม่เล่นด้วย จีนบอกเฮ้ยมึงจะทําอะไรเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูอย่ามาเกี่ยวกับกูมึงไปว่าของมึงเองไม่ใช่เวลามึงจนตอกมาแล้วมึงมาหากูแล้วมึงก,ก็หักมึงก็บิดกูอีกสุดท้ายคุณเซนไปประสานกับอเมริกา โดยผ่านการทูดแบบลับๆต่ขอลีภัยไปอเมริกาทั้งๆท,ท,ที่รู้อยู่ว่าอเมริกาต้องจะจับแต่มีเงื่อนไขต่อรองว่าก่อนที่จะลีภัยเดี๋ยวจะทําผลงานสร้างผลงานไว้ให้ก็คือพูดง่ายๆว่าจะเปิดทางให้สมรังสีเข้ามาโดยที่ไม่ต้องทะเลาะเบาแวงกันเลยมึงมาเลยกูจะไปแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าทามันก็ฉลาดไงมันบอกเรื่องอะไรกูจะไปฟังมึงมงึไอจา่าทำก็เลยพูดคําเดียวง่ายๆถทาที่สร้างนะหมายความว่า จังหวะนี่เป็นจังหวะที่มึงหนีได้มึงก็หนีไปซะไม่ใช่ปล่อยให้เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าไปแล้วเดี๋ยวจีนแม่งเข้าเดี๋ยวเกาหลีแม่งเข้าเดี๋ยวกูเข้าขึ้นมาเนี่ยลำบากนะเพราะคนของกูอยู่บ้านเมืองมึงเต็มไปหมดเลยนะสุดท้ายฮุนเซนก็รู้ตัวแล้วว่าอเมริกาไม่เอากูแล้วจีนก็ไม่เอากูแล้วแต่ด้วยความเป็นอะไรครับความเป็นสัตว์นรกนี่นะฮะมันยังไงมันก็ไม่ยอมแพ้สุดท้ายมันกม็มันยอมที่จะลบตรงนี้เพื่อหวังว่า ให้ประเทศอื่นๆมองเห็นว่าประเทศมันเป็นประเทศเล็กๆแล้วถูกลังแกถูกลุกลานแล้วถูกประเทศมหาอำนาจลุมลังแกมันมันจะลากนานาประเทศที่มีปัญหากับจีนมีปัญหากับสหรัฐมาโหวตคะแนนเสียงให้มันมาเป็นประเทศที่น่าสงสารแล้วจะรักษาบัลลังก์ทองของมันไม่ได้เรื่องนี้ฮุนเซนคิดผิดแล้วคิดผิดอย่างแรงกล้าเลยไม่มีประเทศไหนที่จะมองเขมรเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว วันนี้นะครับถึงขนาดว่าเกาหลีใต้ออกข่าวโจมตีมึงทั้งวันนะ่เฉพาะกูไปดูคลิปมาวันนี้เนะี่ยกูเห็นตั้งเจ็ดแปดคลิปแล้วที่เขานําเสนอและทุกการนําเสนอของเกาหลีใต้เขาชี้ไปที่มึงอย่างเดียวเลยมึงจบแล้วไม่งั้นวันนี้ฮุนเซนเขาจะประกาศเลยครับวันนี้ฮุนเซนก็ประกาศผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ยินยอมให้กองกําลังใดๆของประเทศอื่นซึ่งไม่ใช่ของข้าพเจ้าเองลุกลามอธิปไตยเข้ามา ใช้พื้นที่ของประเทศเรานั่นหมายถึงเกาหลีใต้ไงนั่นหมายถึงเกาหลีใต้แล้วผมเชื่อว่าคณะทํางานของเกาหลีใต้น่าจะกลับออกไปหมดแล้วนะครับเรื่องราวของเขาน่าจะจบหมดแล้ว